สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Isuzu Dmax Gold Series นะคะ รถปี 07 เครื่อง 2.5 สีบรอนซ์เงินสวยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันกันค่ะ เริ่มจากสภาพด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟข้าวหลามตัดค่ะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าแผงสวยนะคะ โครเมียมไม่มีแตกร้าวนะคะ ไฟสองฝั่งนะคะ ไม่มีแตกร้าวค่ะ ดูสภาพสีสันฝากระโปรงนะคะ สวยงามนะคะ มีสีเปื้อนตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงจุดด้านหน้าค่ะ ส่วนกระจกนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ไม่มีแตกร้าว ภาษีขาด 1 ปีนะคะ ขาดไปเมื่อ 24 มกราคม 67 ค่ะ สภาพด้านข้างค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ไฟเลี้ยวติดตรงกระจกด้านข้างค่ะ แม็กได้แม็กสีเทานะคะของ Isuzu ค่ะ ยางขอบ 16 ของ Bridgestone นะคะ ปี 21 ค่ะ แชสซีสวยๆนะคะ ไม่มีผุซุ้มล้อสวยค่ะ ดูสภาพด้านในนะคะ ฝั่งคนนั่ง แผงประตูสวยเลยนะคะ ผ้าตึงๆไม่มีฉีกขาดนะคะ ด้านในค่ะทำความสะอาดเรียบร้อย เบาะนะคะ ได้เบาะผ้าเดิมๆนะคะ ของโรงงานเลยค่ะ สภาพดีนะคะ คอนโซลสวยค่ะ ได้จอนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ธรรมดา 5 speed นะคะ ช่องเก็บของเปิดใช้งานได้ปกติเลย พวงมาลัย เดี๋ยวดูช่องเก็บของนะคะด้านหน้า นี่เปิดใช้งานได้ปกติเลย ด้านบนเพดานก็สภาพดีนะคะ ดูเส้นลายด้านข้างนะคะ น็อตประตูไม่ขยับค่ะ แกะดูเม็ดอาร์คนะคะ นี่ อาร์คเรียงตัวสวยเดิมๆโรงงานนะคะ ดูสีสันด้านข้างนะคะ แม็กไลเนอร์ค่ะ สภาพดีนะคะ ด้านข้างไม่มีเจาะรูมา เพิ่งล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะ สภาพด้านหลัง ไฟท้ายสองฝั่งนะคะ อยู่ครบไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านหลังค่ะ น็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ ตอกเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยสองฝั่ง ดูด้านล่างนะคะ นี่ ไม่มีผุนะคะ ด้านล่าง ช่วงล่างค่ะ แหนบนะคะ ได้เดิมโรงงานนะคะ5แผ่น ยางอะไหล่1เส้นนะคะ ท่อเดิมๆเลย สีสันด้านข้างค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ มาแผงประตูสวยสองฝั่งนะคะ กระจกไฟฟ้า เบาะสวยนะคะ สภาพดี เลขไมล์อยู่ที่ 154,000 กว่ากิโลค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ได้เบาะหนังพนักพิงอยู่ครบนะคะ สภาพดีเลย ลายสวย สติ๊กเกอร์เดิมนะคะ น็อตข้างประตูไม่ขยับค่ะ รอยองค์รอยอาร์คนะคะ เดิมๆโรงงานเลย เดี๋ยวเช็คกระจกไฟฟ้าค่ะคู่หน้า ขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ สภาพห้องเครื่องกันนะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ เป็นลายผ้านะคะ เน้นกันสนิมพ่นกันสนิมนะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะ วงกลมคมกริบแผ่นเพจเรียบกริบนะคะ ด้านข้างสวยๆเลย ตามรอยต่อไม่มีเยิ้มนะคะ ดูเอวัดนะคะ มีไอ้บางๆนะคะ สไตล์อีซูซุค่ะ แผงกันความร้อนอยู่ครบนะคะ เดิมๆนะคะ สติ๊กเกอร์เดิมๆเลย นี่ประมาณนี้นะคะ Gold Series ปี07 เครื่อง 2.5 ตัวเตี้ยนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ